สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนื้อหาป.4 นะครับจะเรียนเรื่องรูปกระจาย ซึ่งรูปกระจายนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะประกอบไปด้วยอยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกนะครับก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปกระจายนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเขียนจำนวนจากรูปกระจายนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลยครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับจะเรียนเรื่องรูปกระจายนะครับ รูปกระจาย ซึ่งเนื้อหาในเรื่องของรูปกระจายนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะประกอบไปด้วยอยู่ 2 เรื่องคือการเขียนจำนวนในรูปกระจายครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือการเขียนจำนวนจากรูปกระจายนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็คือ การหาค่าของเลขโดดแต่ละหลักนะครับ ซึ่งชั่วโมงนี้ในคลิปนี้นะครับก็จะใช้ความรู้เดิมมาเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาคือรูปกระจายนะครับ เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เดิมทีนะครับ การเขียนในรูปกระจายตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นะครับจำนวนก็คือมี 7 มี 2 มี 1 มี 4 มี 5 อ่านว่า 72,145 ซึ่งจำนวนนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้ ในรูปนี้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หรือคลิปที่แล้วเราเรียนในเรื่องของค่าของเลขโดดแต่ละหลักครับ ซึ่งเลข 5 มีเลข 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 เลข 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 ไล่ไปทีละตัวครับ ถัดไปเป็นเลข 1 ถูกไหม เลข 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 100 เลข 2 อยู่ในหลักพันมีค่า 2,000 เลข 7 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 70,000 จากนั้นให้เราเอาค่าของแต่ละหลักมารวมกันครับ ซึ่งนำมารวมกันแล้วมันจะได้รูปนี้ครับ ดังนั้น 72,145 เท่ากับ 70,000 บวกกับ 2,000 บวกกับ 100 บวกกับ 40 และบวก 5 ซึ่งรูปที่อยู่ในกรอบสีฟ้าเนี่ยครับ เขาเรียกว่ารูปกระจาย รูปกระจายนำจำนวนที่กำหนดให้มาเขียนให้อยู่ในรูปกระจายแบบนี้เป็นต้นครับ สังเกตเห็นไหม 7 ก็เอา 70,000 มาเขียนตรงนี้ 2,140 และ 5 ให้เอาค่าของเลขโดดแต่ละหลักนะครับที่เราได้ในจำนวนนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปผลบวกครับ ก็จะเรียกรูปนี้ว่ารูปกระจายนั่นเอง ตัวอย่างที่2นะครับเหมือนเดิมจำนวนที่2ที่คุณครูกำหนดมาให้ก็จะมีเลข8เลข9เลข8เลข0เลข6แล้วก็เลข6สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของค่าของเลขโดดแต่ละหลักได้แบบนี้ครับ6อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ6 6อยู่ในหลัก10มีค่า60 0อยู่ในหลักร้อยมีค่า0 8อยู่ในหลักพันมีค่า 8,000 9อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 90,000 และเมื่อเรานำ ทั้งหมดนะครับค่าของเลขโดดแต่ละหลักทั้งหมดมารวมกันก็จะเขียนในรูปกระจายได้แบบนี้ครับ 9 8,000 0 60 และ 6 คั่นด้วยเครื่องหมายบวกครับ แบบนี้เรียกว่ารูป กระจาย นะครับ โอเคทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการทำแบบฝึกหัดจริงนะครับคุณครูจะสอนวิธีลัดเลยโดยวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่เราไม่ต้องเขียนตารางแสดงค่าของเลขโดดแต่ละหลักครับแต่เราจะค่อยๆไล่ไปทีละหลักไล่ไปทีละหลักโดยเราจะเริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดครับหลักมากที่สุดตอนนี้เป็นหลักหมื่นในข้อที่1ครับ ตัวเลขนะครับที่ครูยกมาให้ก็จะมีเลข4เลข7เลข6เลข9และเลข8เลข4อยู่ในหลักไหนครับเลข4อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 40,000 เราสามารถเขียน 40,000 ไว้รอเลย 40,000 ครับ คั่นด้วยเครื่องหมายบวกถูกไหมครับรูปกระจายดังนั้นเราต้องเขียนด้วยคั่นด้วยเครื่องหมายบวก 40,000 ต่อไปเป็นเลข7ครับต่อไปครูขอเปลี่ยนสีเลข7เป็นสีฟ้าเลข7อยู่ในหลักพันดังนั้นมีค่าเท่ากับ 7,000 บวกไปอีกเลข6ครับเปลี่ยนเลข6เลข6ครูเอาสีม่วงนะครับเลข6อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ600ต่อไปเลข9เลข9อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ90และตัวเลขสุดท้ายครับหลักหน่วยคือเลข8เลข8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ8ซึ่งรูปกระจายนะครับของข้อนี้ 47,698 นะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้เท่ากับ 10,000 บวก 7,000 บวก 600 บวก 90 บวก 8 ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยากเราไปทำข้อที่ 2 พร้อมกันครับ ข้อที่ 2 ตัวเลขที่ครูกำหนดมาให้ก็จะมีเลข 2 เลข 9 เลข 0 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ไล่พีตัวเลขครับ เลข 2 ก่อน เลข 2 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 20,000 บวกด้วยเลข 9 ครับ เลข 9 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 9,000 เลข 0 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 0 ครับ ไม่ว่า 0 อยู่ในหลักไหนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 0 เราสามารถเขียน 0 เลข 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 และตัวเลขสุดท้ายก็คือเลข 5 เลข 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 5 และเมื่อเราเห็น 0 เราเห็น 0 ไหมครับ 0 มาบวกกับจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้น ดังนั้นเขาจะไม่นิยมเขียน 0 ด้วยนะครับ หรืออีกคำตอบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ 20,000 บวก 9,000 0 มีค่าเท่ากับ 0 ถูกไหมครับ บวกข้ามไปเลยครับ บวกข้ามไปก็จะไปบวก 40 แล้วก็บวก 5 นี่คือรูปที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ สมบูรณ์ที่สุด จะไม่มี 0 นะครับ เพราะว่า 0 บวกอะไรก็ได้ตัวนั้น โอเค ทีนี้มาดูข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ตัวเลขมีทั้งหมด มีอยู่ 5 ตัวเหมือนเดิม มีเลข 9 เลข 9 เลข 0 เลข 0 แล้วก็เลข 1 อ่านว่า 99,001 เราเริ่มทีละหลักครับ เลข 9 ก่อน เลข 9 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 90,000 เลข 9 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 9,000 เลข 0 มีค่าเท่ากับ 0 เลข 0 มีค่าเท่ากับ 0 เลข 1 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 1 ถ้าเราอยากได้รูปที่สมบูรณ์ที่สุด เราต้องตอบว่า เราจะเอา 0 ไหมครับ 0 2 ตัวนี้เราเอาไหม คำตอบคือไม่เอา ดังนั้นถ้าเราอยากได้รูปที่สำเร็จแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดให้เราตัด 0 ออก ก็จะเหลือเพียง 9,000 90,000 โทษครับ บวกกับ 9,000 และบวก 1 ถูกไหมครับ โอเค ทีนี้ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ตัวเลขก็จะมีเลข 5 เลข 4 เลข 7 เลข 0 เลข 1 อ่านว่า 54,701 54,701 ไล่ไปทีละหลักครับ คุณครูขอใช้สีน้ำเงินนะครับ เลข 5 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 50,000 บวกกับถักต่อไปคือเลข 4 เลข 4 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 4,000 เลข 7 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 700 บวกหลักต่อไปคือเลข 0 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 0 และตัวเลขสุดท้ายคือเลข 1 เลข 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 ครับ แต่เราจะไม่นิยมเขียน 0 ถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะตัด 0 ออก เขียนคำตอบใหม่ได้ว่า 50,000 บวก 4,000 บวก 700 บวกข้ามไปครับ 1 แบบนี้คือ รูปกระจายที่สมบูรณ์ นะครับ ทีนี้จากการที่เราเขียนเมื่อกี้ในรูปกระจายจากจำนวนที่กำหนดให้ ต่อไปจะอยู่ในเรื่องของการเขียนจำนวนจากรูปกระจาย ดังนั้นโจทย์จะกำหนดรูปกระจายมาให้ แล้วให้เราเอาไปเขียนจำนวน เขียนเป็นจำนวน จะเป็นยังไงมาดูตัวอย่างที่ 1 รูปกระจายนะครับ พวกนี้นะครับเรียกว่ารูปกระจาย ตัวแรกคือ 40,000 ตัวที่ 2 คือ 5,000 ตัวถัดไป 820 และ 9 ไล่ไปทีละตัว หลักที่มากที่สุดคือหลักอะไรครับ หลักที่มากที่สุดคือหลักอะไร คือหลักหมื่นถูกไหม คือหลักหมื่น หลักที่มากที่สุดเราต้องหานะครับ หลักหมื่น เพื่อไม่ให้สับสนเราเขียนไว้ก่อนหมื่น อันนี้คือหลักพัน อันนี้หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักที่มากที่สุดที่เขากำหนดให้ก็คือหลักหมื่น ถูกไหมครับ ดังนั้นพิจารณาจากด้านล่างครับ เราจะเติมจำนวนลงไปในช่องว่างที่ครูกำหนดให้ หลักที่มากที่สุดคือหลักหมื่น ดังนั้นหลักแสนเราใช้ไหมครับ ไม่ใช้ ดังนั้นกาออก ไม่ถึงหลักแสน ถูกไหม หลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 40,000 ดังนั้น หลักหมื่นควรเป็นเลขอะไรครับ หลักหมื่นควรเป็นเลข 4 หลักหมื่นเป็นเลข 4 หลักพัน 5,000 ครับ ดังนั้นหลักพันจะเป็นเลข 5 หลักร้อย เลข 8 หลัก 10 เลข 2 และหลักหน่วยคือเลข 9 ดังนั้นจำนวนที่เขียนได้จากรูปกระจายรูปนี้นะครับ ก็คือ 45,829 นั่นเอง ค่อยๆดูทีละตัวนะครับ ว่ารูปกระจายที่กำหนดให้หลักไหนมีค่ามากที่สุด แล้วเราจะค่อยๆไล่ไปทีละหลัก เริ่มจากเขียนทีละตัวนะครับ มาดูกันครับ คำสั่งนะครับมีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนจำนวนจากรูปกระจายต่อไปนี้ รูปกระจายนะครับที่เขากำหนดให้อยู่ด้านบนอยู่ในกรอบสีเขียว จำนวนก็คือ 70,000 70,000 อยู่ในหลักหมื่น เราเขียนหมื่นไว้ครับ หลักหมื่น อยู่ในหลักพัน หลักสิบ หลักหน่วย คุณครูถามครับ ตอนนี้หลักใดมีค่ามากที่สุด หลักหมื่นถูกไหมครับ ดังนั้นหลักแสนที่กำหนดให้เราใช้ไหม ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้หลักแสน เริ่มไปเลยตัวครับ หลักหมื่น หลักหมื่นตอนนี้เป็นเลขอะไรครับ ควรเติมเลขอะไร หลักหมื่นควรเติมเลข 7 หลักพันเติมเลข 9 ต่อไปหลัก 10 ครับ เรามาดูหลักร้อยหลัก 10 หลัก 10 อยู่นี่ ดังนั้นเติมเลข 6 และหลักสุดท้ายคือหลักหน่วยเติมเลข 4 คำถามคือถ้าไม่มีหลักร้อยแสดงว่าหลักร้อยเป็นเลขอะไรครับ ถ้าไม่มีหลักร้อยแสดงว่าหลักร้อยเป็นเลข 0 ถ้าไม่มีหลักร้อยนะครับแสดงว่าหลักร้อยเป็นเลข0นั่นเอง นักเรียนเขียนไว้หน่อยหนึ่งนะครับว่าถ้า ไม่มี หลัก ไหน ปรากฏ ให้เห็น แสดงว่า มีค่า เป็น 0นั่นเอง โอเคนะในข้อนี้นะครับก็คือหลักที่ไม่ปรากฏให้เห็นก็คือหลัก10ก็คือหลักร้อยครับโทษครับหลักที่ไม่มีปรากฏให้เห็นก็คือหลักร้อยดังนั้นหลักร้อยเติมเลข0โอเคนะครับต่อไป ข้อที่2ข้อที่2เรามาเขียนนะครับทีละหลักกันหลักที่เขากำหนดให้อันแรกก็คือ900ครับอยู่ในหลักร้อย50อยู่ในหลัก10 10,000อยู่ในหลักหมื่น8อยู่ในหลักหน่วยถูกต้อง ถามหลักที่มีมากที่สุดก็คือหลักอะไรครับหลักหมื่นดังนั้นหลักแสนเราใช้ไหม คำตอบคือไม่ใช้ เราใช้หลักหมื่นเลย หลักหมื่นตัวแรกคุณครูถามหน่อยควรเติมเลขอะไรครับ หลักหมื่นควรเติมเลข 1หลักพันมีหลักพันปรากฏให้เห็นไหมครับไม่มีแสดงว่าต้องใส่เลข0ถูกต้องครับ หลักร้อยหลักร้อยก็คือใส่เลข9หลักสิบใส่เลข5หลักหน่วยใส่เลข8รูปกระจายนะครับที่เขากำหนดให้900บวก50บวก 10,000 บวก8นะครับเขียนให้เป็นจำนวนได้เท่ากับ 10,958 ค่อยๆทำนะครับแล้วเราจะเห็นความแตกต่างว่าเราจะมีวิธีการหาคำตอบยังไงเริ่มจากตรงไหนค่อยๆหากันนะครับ ถัดไป เหมือนเดิมเราจะเขียนก่อนว่า500อยู่ในหลักร้อย ไล่ไปทีละหลัก40อยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลักหน่วย 80,000 อยู่ในหลักหมื่น 9,000 อยู่ในหลักพัน คุณครูถามซ้ำ หลักไหน หลักใดมีค่ามากที่สุดครับ หลักใดมีค่ามากที่สุด ตอนนี้คือหลักหมื่น ดังนั้นหลักแสนตรงนี้ไม่ใช้เหมือนเดิม เริ่มที่หลักหมื่น หลักหมื่นของเราควรเป็นเลขอะไรครับ หลักหมื่นของเราต้องเป็นเลข 8 หลักพันเป็นเลข 9 หลักร้อย ร้อยร้อยอยู่ตรงนี้ หลักร้อยเป็นเลข 5 หลักสิบเป็นเลข 4 และหลักหน่วยคือเลข 1 ดังนั้นจำนวนที่เขียนได้นะก็คือ 89,541 89,541 สำหรับการเขียนในรูปกระจายนะครับ ก็คือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราควรรู้มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับก็คือ ค่าของเลขโดดแต่ละหลักนะครับ ค่าของเลขโดดแต่ละหลัก ซึ่งถ้าเราหาค่าของเลขโดดแต่ละหลักได้จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเขียนในรูปกระจายได้ไม่ยาก ดังนั้นเราต้องฝึกและทบทวนอยู่บ่อยๆนะครับ หรือถ้าใครได้เทคนิคจากคลิปนี้นะครับ ก็คือการไล่ไปทีละหลักครับ เริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุด ไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุด แล้วค่อยๆเขียนและเรียงลำดับไปนะครับ แล้วพยายามเขียนให้อยู่ในรูปที่สมบูรณ์ เพื่อให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้ว เรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือการเขียนจำนวนจากรูปกระจายครับ การเขียนจำนวนจากรูปกระจาย ส่วนใหญ่โจทย์จะกำหนดรูปกระจายมาให้เรา และให้เราเริ่มหาครับ เริ่มหาว่ารูปกระจายที่เขากำหนดมาให้ หลักใดมีค่ามากที่สุด ไล่ไปทีละหลักครับ เขียนว่า 40,000 อยู่ในหลักหมื่น 40,000 อยู่ในหลักหมื่นนะครับ 5,000 อยู่ในหลักพัน 800 อยู่ในหลักร้อย 20 อยู่ในหลักสิบ และ 9 อยู่ในหลักหน่วย หรือถ้าใครฝึกจนชำนาญนะครับ จะรู้ว่า 40,000 อยู่ในหลักหมื่น ดังนั้นต้องเป็นเลขที่เขียนในหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลข 4 หลักพันเป็นเลข 5 แบบนี้ครับ ถ้าครูถามว่าเลข 9 คือหลักอะไรเอ่ย คือหลักหน่วย ดังนั้นเลข 9 ต้องเติมที่ช่องหลักหน่วย เลข 10 20 ครับเลข 20 20 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 ซึ่ง 20 ต้องเติมเลข 2 ในหลักไหนครับในหลัก 10 เลข 8 มี เลข 8 ครับเลข 8 ต้องเติมที่หลักร้อย เป็นต้น แบบนี้นะครับถ้าเราฝึกจนเกิดความชำนาญเราจะรู้ว่าตัวเลขที่เราต้องเติมคือเลขอะไร นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องของรูปกระจายนะครับของน้องประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราเรียนด้วยกันอยู่ 2 เรื่องครับเรื่องแรกก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปกระจายครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเขียนจำนวนจากรูปกระจาย ถ้า นักเรียนคนไหนนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากซักถามนะครับสามารถคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วคุณครูจะมาตอบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ